สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะทุกคนก็คือหลังจากที่ผมเนี่ยได้ดาบดาวตกมานะทุกคนผมก็ใช้ดาบนี้ในการสำรวจถ้ำที่เราเนี่ยเคยแบบว่าขุดลงมานะทุกคนเราก็ใช้ดาบเนี่ยปัดไปทางซ้ายทางขวามันทำให้เราเห็นแล้วเราก็เจอข้อกระกล่องทองที่ให้เขาเรียกว่า equipment ที่สามารถทำให้เราสามารถ double jump ได้ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบ very good มากๆนะทุกคนของมันต้องมีเลยนะทุกคนแล้วเนี่ยดาบดาวตกนะทุกคนผมบอกเลยว่าพอมีแล้วเนี่ยชีวิตดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับก็คือแบบว่าเราเนี่ยใช้ได้ทั้งการสำรวจใช้ได้ทั้งการฆ่า monster ระยะใกล้ระยะไกลคือผมบอกเลยนะว่าอันนี้เนี่ยได้มาเนี่ยเปลี่ยนชีวิตเลยนะครับผมซึ่งหลังจากนั้นนะครับผมก็แบบว่าฟาร์มหาของไปเรื่อยๆในกล่องในนู่นนี่นั่นนะครับซึ่งในกล่องนี้เนี่ยเราได้เขาเรียกว่าอะไร Magic Mirror ก็คือเนี่ยเราเนี่ยไม่ต้องใช้น้ำยาวาร์ปกลับบ้านแล้วทุกคนเราใช้อันนี้เนี่ยก็คือเราสามารถวาร์ปกลับบ้านได้ตลอดโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำยาแล้วนะครับซึ่งเนี่ยทุกคนดูดิพอดาบดาวตกแล้วเมื่อกี้ท่านผู้ชมผมเห็นเป็นกับดักนะครับผมซึ่งถ้าเราแบบเล่นปกติแล้วเรามองไม่เห็นเนี่ยคือเราโดน one hit แน่นอนไอ้กับดักอันนั้นนะทุกคนซึ่งพอเรามีดาบดาวตกใช้สำรวจไว้ก่อนเนี่ยก็ถือว่าช่วยเราได้ในระดับหนึ่งนะครับผมซึ่งการลงเหมืองในครั้งนี้เนี่ยเราก็พยายามมาหาของจากกล่องนะครับผมแล้วก็เป็นพวกทรัพยากรแร่ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมต้องการแค่ทองแล้วนะครับไอ้พวกแร่อื่นๆเนี่ยผมจะไม่เก็บแล้วนะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรพวกคริสตัลหัวใจที่ทำให้ Max HP เราเพิ่มขึ้นอันนี้ก็ยังต้องการอยู่นะทุกคน ซึ่งในระหว่างที่ผมกำลังแบบลงถ้ำสำรวจเก็บของอยู่นะผมก็ได้ที่เขาเรียกว่าอะไรที่อัญเชิญบอส Eye of Cthulhu มานะครับแล้วก็ในระหว่างที่ผมกำลังขุดเหมืองอยู่เนี่ยเมื่อกี้นี่เองนะครับมีข้อความสีเขียวขึ้นมานะครับผมว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ Sky falling from the sky เอ้ย slime ไม่ใช่ sky อะไร slime เหมือนแบบ slime ตกจากท้องฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามี slime หล่นลงมาทำให้เราเนี่ยสามารถฟาร์มเงินจาก slime ได้แล้วก็ฟาร์มพวกเจลลี่จากมันเอาไว้เอา craft torch อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราฆ่าไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า King Slime เกิดมานะครับก็คือเป็นบอสตัวหนึ่งในเกมนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับสำหรับ King Slime นะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตแบบว่าฟาร์มพวกแบบ slime อะไรพวกนี้ไปก่อนนะครับรอมันเกิดนะทุกคนซึ่งหลังจากที่ตีลูก slime ไปสักพักหนึ่งนะทุกคน King Slime ก็มาแล้วนะครับผมโอเคซึ่งก็คือเอาจริงๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าจะสู้บอส King Slime ได้เลยนะครับผมก็ไปดูกันนะว่าผมเนี่ยสู้ไหวหรือเปล่านะสำหรับบอส King Slime เพราะว่าเอาตรงๆเนี่ยคือตัวเรานะตอนนี้เนี่ยยังแบบว่าของหรือแบบว่า Equipment เนี่ยยังไม่ดีสักเท่าไหร่ชุดเกราะก็ยังไม่แน่นนะครับผมก็มาดูกันว่าเราไหวหรือเปล่านะไป แล้วสุดท้ายนะครับผมก็พลาดตายนะทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยไปเผลอแบบว่ากดลงไปในถ้ำที่เราเอาไว้สำรวจอะไรประมาณนั้นนะทุกคนก็คือทำให้เราพลาดเสียชีวิตด้วยนะครับผมก็คือแบบว่าเราเนี่ย warp ไป warp มาแล้ว King Slime เนี่ยมันก็ warp ตามแล้วสุดท้ายเนี่ยตัวเราก็ระเบิดนะทุกคนด้วยความที่เลือดของเราเนี่ยมีอยู่น้อยนะครับผมแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ ชุดเกราะของเราเนี่ยก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับก็เลยแพ้ไปนะในรอบนี้โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาไว้แก้นะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่ายังไง King Slime เนี่ยยังไงก็ต้องโดนเรานะครับผมโอเคซึ่งยังดีนะทุกคนที่พอตายแล้วเนี่ยบอสมันหายไปแล้วก็แบบว่าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเราตายของตกนะทุกคนอย่าลืมนะอันนี้คือแบบว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะทุกคนตายของตกเนี่ยซึ่งหลังจากนั้นผมก็ไม่เอาอะไรแล้วนะทุกคนผมตัดสินใจว่าผมจะฟาร์มแร่ทองให้ได้มากที่สุดเพื่อเอาไป craft ของที่ดีมากกว่านี้นะผมก็เลยขุดเหมืองแบบว่ายาวๆเลยนะทุกคนขุดแบบขุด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 แล้วก็ขุดแล้วก็ขุดแล้วก็ขุดนะครับผมก็คือแบบว่าเราเนี่ยฟาร์มแร่กันแบบว่าอย่างเดียวเลยนะตอนนี้เนี่ยคือรู้สึกว่าร่างกายของเราเนี่ยมันยังไม่แข็งพอนะครับผมแล้วก็ในระหว่างนี้ก็หาแบบพวกคริสตัลหัวใจไปด้วยนะครับผมในระหว่างที่แบบว่าสำรวจอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เอาทองที่ขุดได้มาทั้งหมดนะครับผมเอามาเผาซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่ทั้งหมด 62 เลยนะทุกคนผมก็เลยตัดสินใจ craft ชุดเกราะมานะครับเป็นส่วนเสื้อนะทุกคนคือตอนนี้เนี่ยรองเท้ากับหมวกของเราเนี่ยมีเป็นของเซตอื่นอยู่แล้วนะครับผมโอเคแล้วผมก็ตัดสินใจ craft เป็น Golden Pickaxe มานะครับผมก็คือหลังจากรอบที่แล้วเนี่ยที่ Golden Pickaxe เราหายไปไหนไม่รู้นะครับผมก็ต้อง craft มาอีกรอบนึงซึ่งแบบว่าฟาร์มต้องนานคือ craft ของได้อยู่2ชิ้นโอ้โหผมจะบ้านะครับผมโอเคซึ่งตอนนี้ในเกาะของเราเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนหมวก Defense 3แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรรองเท้า Defense 3เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นเกราะทองเนาะทุกคนโอเคซึ่งหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้น้ำยา Gravity มาจากการที่เราสำรวจมานะทุกคนผมก็เลยเอามาใช้นะครับซึ่งสรุปแล้วเนี่ยการใช้ขวดนี้เนี่ยผมก็เจอเข้ากับเกาะลอยฟ้า1เกาะเหมือนเดิมนะทุกคนก็คือแบบว่าไม่เจออะไรด้วยรอบนี้เนี่ยไม่มีจีไม่มีแบบว่าไม่มีปงไม่มีปีกให้เราเลยนะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็อย่างน้อยเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่ามีเกาะลอยฟ้าตรงไหนบ้างแต่ก็เจอแค่เกาะเดียวมันก็น้อยเกินไปป้าแมปเนี้ยเนี่ยคือแบบเกาะลอยฟ้าหายากมากแล้วก็ผมยังไม่เจอเขาเรียกว่าอะไรต้นไม้ยักษ์อะไรพวกนั้นเลยนะทุกคนไม่รู้เหมือนกันว่าแมปนี้มันมีหรือเปล่าหรือว่าแบบว่าเกม Terraria เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีต้นไม้ยักษ์ทุก map อะไรอย่างนี้หรือเปล่านี่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผมซึ่งหลังจากนั้นนะผมก็ได้ตัดสินใจนะทุกคนคือแบบว่าพอน้ำยาหมดแล้วเนี่ยผมก็คือแบบว่าลอยแบบขึ้นลงขึ้นลงมาจนถึงเขาเรียกว่าอะไรใกล้ถึงปราสาทของ skeleton นะผมก็เลยตัดสินใจสร้างบ้านพักให้กับ NPC นะทุกคนซึ่งผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็น biome อะไรแต่มันน่าจะเป็น biome ทะเลทรายหรือไม่ก็ biome ทะเลนะทุกคนโอเคซึ่งผมเนี่ยก็คือแบบว่าสร้างบ้านเอาไว้ เพื่อคือในเกมนี้นะทุกคนมันมีเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นคริสตัล warp นะครับผมแต่ละ biome สมมติ biome ปกติ biome น้ำแข็ง biome jungle อะไรเงี้ยเราสามารถเขาเรียกว่าอะไรสร้างบ้าน NPC แล้วก็วางคริสตัลสำหรับในการ warp ไป warp มาได้นะโอเคซึ่งเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเราก็ต้องมาสู้กับ skeleton นะผมก็เลยตัดสินใจเขาเรียกว่าไงสร้างบ้านพักเอาไว้ใกล้ๆตรงนี้เลยนะทุกคนเผื่อ NPC เนี่ยมันขายคริสตัลเราก็ซื้อแล้วเราก็วางไว้ตรงนี้พอเวลาเราจะ warp มาทางฝั่งขวาเนี่ยเราก็ warp มาได้แบบใกล้ๆเลยอะไรประมาณนี้นะทุกคนก็คือแบบว่าผมเนี่ยก็ใช้เวลาสร้างอยู่สักพักหนึ่งนะทุกคนแต่ก็ไม่ได้นานมากซึ่งแต่ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร NPC เนี่ยมันไม่ยอมขายเขาเรียกว่าอะไรคริสตัลการ warp ให้กับผมนะครับซึ่งแบบว่าเอาจริงๆเนี่ยคริสตัลการ warp เนี่ยมันคือมันอยู่ที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรความชอบของตัวละครด้วยนะทุกคนคืออันนี้ผมไม่มั่นใจแต่ตัวละครที่อยู่ด้วยกันแล้วมันเขาเรียกว่าอะไรมันจะแบบชอบกันนู่นนี่นั่นอันนี้มันก็มีผลด้วยนะครับผมถ้าแบบว่ามันอยู่กับคนที่มันเกลียดเนี้ยมันก็จะขายของให้เราแพงนะครับผมโอเคซึ่งนี้เนี่ยเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะทุกคนซึ่งผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันอันนี้ผมแต่ส่วนตัวผมไม่ได้ใส่ใจขนาดนั้นนะถ้ามันขายเท่าไหร่ก็ปล่อยมันไปเถอะครับเรื่องแบบกระจิกกระจ้อยขนาดนั้นถ้าต้องไปลงรายละเอียดก็คงปวดหัวแย่นะทุกคนซึ่งหลังจากที่ผมสร้างบ้านเสร็จนะทุกคนผมก็เลยตัดสินใจว่าไหนๆก็ไหนๆและขออนุญาตลองสู้กับ Eye of Cthulhu เลยละกันหลังจากที่เราได้ที่อัญเชิญบอสมานะทุกคนคือเราเนี่ยก็เตรียมน้ำยาเท่าที่มีนะทุกคนวงเล็บว่าเท่าที่มีซึ่งตอนนี้เนี่ยเลือดของผมถ้าท่านผู้ชมเห็นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรามีกันแบบว่าเป็น1แถวแล้วก็มีอีก1อันห้อยลงมาแล้วนะทุกคนก็คือตอนนี้เนี่ยเรามีเลือดอยู่220นะครับผมได้มาจากการฟาร์มในถ้ำนะทุกคนโอเคซึ่งก็มาดูกันนะว่าเราไหวหรือเปล่านะสำหรับ Eye of Cthulhu หลังจากที่เราเนี่ยกินน้ำยาแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะมีเกราะที่ดีขึ้นมามากกว่าเดิมนิดนึงนะครับผมโอเคลุย ซึ่งในตอนสุดท้ายนะครับผมเราก็สามารถฆ่า Eye of Cthulhu ได้นะทุกคนเลือดเราเนี่ยเหลือประมาณแบบ 60-70 เท่านั้นเองนะทุกคนก็คือแบบว่าเกือบตายอยู่เหมือนกัน แต่สุดท้ายเนี่ยเราก็สามารถเอาชนะบอสมาได้นะทุกคนนี่อันนี้ระดับ master นะทุกคนถ้าเราฆ่าได้เนี่ยมันก็จะเป็นรูปปั้นเอาไว้ตั้งโชว์ให้กับเราได้ดูนะครับผมโอเค ซึ่งหลังจากนั้นนะผมก็เปิดกระเป๋าที่ได้มานะครับเราก็ใส่โล่ของ Eye of Cthulhu คือ Cthulhu เลยนะครับก็คือสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถ dash ได้ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วเราก็ได้แร่ของมันมานะครับเป็นแร่อะไรไม่รู้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรายัง craft ได้แค่แบบพวกอาวุธนะทุกคนซึ่งเราเนี่ยจะต้องไปฆ่าเป็นบอสของ biome Crimson นะครับเราถึงจะ craft เป็นพวกเกราะพวก pickaxe อะไรพวกนี้ได้นะครับโอเค ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็แบบว่าขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าทุกคนผมคิดว่าเราแบบว่ากำลังพอดีแล้วนะทุกคนคลิปนี้เราได้ทั้งแบบว่าการฟาร์มของการสู้บอสด้วยนะครับโอเค ถือว่า EP นี้มีครบเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นใจให้กันด้วยนะครับเอาไว้ติดตามซีรีส์นี้กันไปยาวๆนะทุกคนสำหรับซีรีส์ระดับ Mediumcore นะครับแล้วก็อยู่ในโหมด master นั่นเองนะครับผมก็คือตายของตกแล้วก็ระดับยากที่สุดในเกม Terraria นะทุกคนซึ่งแบบว่าซีรีส์นี้เนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะเล่นกันได้จนจบนะทุกคนถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะโอเค ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นใจให้กันด้วยนะคลิปใหม่จะได้มากันไวๆนะครับผมโอเคบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปต่อไปฮะ